สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คนเกิดวันพุธกลางวันจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ และตอนนี้นะครับที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง ก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยครับเอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางวัน ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะพบกับความโชคดีในเรื่องงานครับ ไพ่เดอะซัน ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความโชคดีในเรื่องงานของคนเกิดวันพุธกลางวัน หยิบจับทำอะไรก็แล้วแต่มักจะเป็นดี มักจะเกิดผล เพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนในเรื่องงาน ทำอะไรก็มักจะเป็นดี มีความเฮง มีความปังนะครับอยู่ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นช่วงเวลาที่มองเห็นโอกาส มองเห็นช่องทางในการเริ่มต้นนะครับกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ บางคนเป็นลักษณะของการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญ ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับ ไพ่ The Lover จะพูดถึง คนเกิดวันพุธกลางวันบางคนมีเกณฑ์ต้องจับงานสองงานจับงานสองอย่างในเวลาเดียวกันนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันก็จะต้องนะครับดูแลแล้วก็จัดสรรเวลาให้ดีบางคนเป็นลักษณะของการทำงานประจำไปควบคู่กับงานเสริมหารายได้เสริมเพราะฉะนั้นก็จะต้องวางแผนการทำงานให้ดีนะครับอย่าให้งานใดงานหนึ่งกระทบกับอีกงานหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่บางคนนั้นนะครับทำงานที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่แล้วแล้วก็ได้รับมอบหมายหน้าที่อื่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากหน้าที่ที่เราต้องทำนะครับเรียกได้ว่ามีหน้าที่หลากหลายหน้าที่เพิ่มขึ้นทำให้จะต้องดูแลจัดสรรเวลาในการทำงานให้ดีนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คนเกิดวันพุธกลางวันจึงดูจะยุ่งยุ่งสักหน่อยในเรื่องงานนะครับบางคนมีเกณฑ์ที่อยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะต้องขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือร่วมใจจากเพื่อนร่วมงานก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขาเหล่านั้นเป็นอย่างดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานและเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเพื่อนร่วมงานนั้นดีขึ้นอีกด้วยนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายใครที่เคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็ต้องบอกว่าปัญหาต่างๆจะคลี่คลายใครที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเพื่อนร่วมงานนั้นดีอยู่แล้วก็จะยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายบางทีสถานการณ์บางสถานการณ์ที่เข้ามาในช่วงนี้จะทำให้คุณนั้นมีมุมมองที่เปลี่ยนไปหรือว่ามีทัศนคติต่อการทำงานที่เปลี่ยนไปก็เป็นได้บางอย่างหรือว่าบางสิ่งที่คุณนั้นต้องทำในช่วงนี้แม้อาจจะดูเป็นสิ่งที่นะครับเหมือนเป็นผลเสียหรือว่าเป็นสิ่งที่นะครับไม่อยากทำไม่อยากจะไปรับรู้รับผิดชอบหรือว่าสถานการณ์ในด้านลบใดๆที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับหากคุณต้องทำหรือว่าต้องรับผิดชอบอยากให้คุณลองมองเข้าไปในสถานการณ์เหล่านั้นนะครับคุณจะ ค้นพบถึงสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันไพ่ราชาแห่งถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น เก่ง ในเรื่องงานนะครับ สามารถที่จะใช้ความรู้ใช้ศักยภาพ ใช้ความสามารถของตัวเอง ในการนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จหรือว่าไปสู่เป้าหมายที่ต้องทำหรือว่าต้องการได้นั่นเองนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลาย คนเกิดวันพุธกลางวันกับไพ่ราชาแห่งถ้วยใบนี้เราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ พบเจอกับโอกาสดีๆในเรื่องงาน โอกาสที่จะมีอะไรเป็นของตัวเอง ลงทุนทำอะไรเป็นของตัวเองในช่วงนี้ มีเกณฑ์มีโอกาสได้เริ่มต้นนะครับ หรือว่าได้หยิบจับลงทุนทำอะไรเป็นของตัวเอง ใครที่มีอาชีพหลักอยู่แล้ว ก็จะเป็นลักษณะของการที่อาจจะมีอาชีพที่สอง มีอาชีพเสริม หรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการออกจากงานมา เพื่อที่จะลงทุนทำอะไรเป็นของตัวเอง ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สุกงอมและเหมาะสมที่จะลงทุนทำนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ถ้าเป็นคนที่รองานอยู่สมัครงานไว้ หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานสมัครงานเท่าไหร่ หางานเท่าไหร่ยังไม่ได้งานสักที สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่สมัครงานแล้วมีเกณฑ์จะได้งาน เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะครับ ในการสมัครงานในการหางานครับ โอกาสจะเป็นของคนที่ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยยอมแพ้ และไม่เคยหมดความพยายามครับ คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวัน สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ไพ่แปดดาบ ไพ่ใบนี้จะเตือนคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ใครที่อยู่ในสถานการณ์การเงินที่ย่ำแย่ มีปัญหาในเรื่องเงิน หรือว่าถูกลุมเล้าด้วยภาระปัญหาหนี้สิน หรือว่าภาระปัญหาทางการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนี้บัตรเครดิต หนี้เงินกู้ หนี้นอกระบบนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นหนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากให้คุณนั้นเอาชนะความกลัว อย่าหนีปัญหา นะครับแล้วก็เริ่มต้นใช้ความกล้าในการมองหาช่องทางมองหาวิธีการมองหาทางออกเหล่านั้นนะครับทุกปัญหาจะมีทางแก้เสมอนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายนี่คือสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกกับคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไพ่ราชาแห่งคทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะสามารถวางแผนการเงินของตัวเองได้ดีขึ้นสามารถที่จะจัดสรรระบบระเบียบทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นได้นะครับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยอาจจะหนักในเรื่องเงินสถานการณ์ต่อไปจากนี้จะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เบาใจได้นะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีผู้คนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องเงินเงินทองทองสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องเงินส่วนใครที่เป็นลักษณะของการเงินที่ดีอยู่แล้วก็จะเป็นลักษณะของการที่จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้แล้วโอกาสเหล่านั้นส่งผลไปในทางบวกหรือว่าส่งผลไปในทางที่ดีกับเรื่องเงินของคุณก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันคนเกิดวันพุธกลางวันครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันไพ่เก้าถ้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับช่องทางพบเจอกับโอกาสใหม่ๆในการหาเงินหรือว่าในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองบางคนจะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนบางคนเป็นลักษณะของการที่อาจจะไปประชุมงานไปคุยงานไปพบปะผู้คนไปพบเจอผู้คนแล้วพวกเขาเหล่านั้นนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้ทำให้คุณนั้นมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสในการทำเงินหรือว่าในการสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเองก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันคนเกิดวันพุธกลางวันครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันสิ่งที่ต้องระวังคือในช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินนะครับหรือว่าทำให้เราอึดอัดใจในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองเพราะฉะนั้นก็ต้องรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ให้ดีนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นเลยครับดวงการเงินจะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือว่าการเงินที่นะครับได้มาจากความช่วยเหลือจากผู้อื่นซะมากกว่า นะครับเรื่องโชคลาภนั้นดวงการเงินไม่โดดเด่นดวงโชคลาภไม่โดดเด่นในเรื่องนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็อาจจะต้องดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับหากเว้นได้เว้นไปก่อนหรือใครที่มั่นใจว่าบุญบารมีบุญกุศลของเรานั้นถึงขนาดหรือถึงเวลาที่จะเสี่ยงโชคแล้วมีโชคลาภก็ลองเสี่ยงดูได้ครับเอาละครับดวงชะตาการเงิน ผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญและที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบของการให้กดลิงก์หรือว่ามาในรูปแบบที่หลอกล่อให้เรานั้นโอนเงินไปก่อนคุณก็ต้องระวังให้ดีเช็คให้ชัวร์ดูให้แน่ใจนะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะมากเลยนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายต้องระวังให้จงหนักครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านสำหรับบางคนแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นอาจจะต้องจับมือคนรักเพื่อก้าวข้ามผ่านบททดสอบบางอย่างไปให้ได้นั่นเองนะครับคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะหรือว่าค้นพบว่าจริงๆแล้วทัศนคติบางอย่างที่ต่างฝ่ายต่างมีนั้นดูจะเป็นทัศนคติที่ต่างกันหรือว่าความคิดความเห็นต่างกันจึงทำให้หลายๆครั้งนะครับพูดคุยกันแล้วพูดคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรือว่านะครับอาจจะพูดจาคนละภาษาก็เป็นได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องปรับจูนเข้าหากันเยอะเลยทีเดียวสำหรับใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่นะครับไพ่ Temperance ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อก้าวข้ามผ่านสถานการณ์บางอย่างไปให้ได้นั่นเองครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายส่วนคนเกิดวันพุธกลางวันที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ความสัมพันธ์นั้นเปราะบาง ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ความขัดแย้ง การมีปัญหาการเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ หรือว่าการมีทัศนคติบางอย่างที่คิดเห็นไม่ตรงกัน จนนำไปสู่ความขัดแย้ง หรือนำไปสู่เรื่องที่ต้องทะเลาะกันก็เป็นได้คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายต้องระวังให้ดีนะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หรือไม่อย่างนั้นบางคนก็มักจะมีเหตุให้ต้องห่างไกลจากคนรัก หรือว่าอาจจะต้องจากคนรักไปเพื่อ ปฏิบัติกิจกรรมหรือว่าทำภารกิจบางอย่างก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันคนเกิดวันพุธกลางวันครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะต้องจับมือคนรักเพื่อก้าวข้ามผ่านบททดสอบหรือว่าก้าวข้ามผ่านการเปลี่ยนแปลงบางอย่างไปให้ได้นั่นเองครับส่วนคนโสดต้องบอกว่าคนโสดช่วงนี้ถือว่ายังไม่มีดวงนะครับยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นได้พบเจอหรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับคนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่ครับส่วนคนที่ใช่ก็ยังไม่เจอในช่วงนี้นะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับที่เป็นแฟนช่องนะครับเป็นแฟนคลับอาจารย์ปอคนเปิดดวงไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยพี่น้องจากสปป.ลาวหรือว่าพี่น้องจากดินแดนใดก็ตามนะครับฝากกด แตงนะครับกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ด้วยนะครับกดปุ่มแตงก็จะเป็นการสนับสนุนช่องทางหนึ่งนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับหรือไม่อย่างนั้นถ้าไม่สะดวกที่จะกดปุ่มแตงนะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ก็เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ปอแล้วเช่นกันครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขออวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า